ด่วนก่อนหมดเขต เน็ต สิบ จี บี ห้า วัน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้นะคะเรามีโปรอินเทอร์เน็ตดีๆสำหรับใครที่ใช้เครือข่าย ดีแทค นะคะ ใครที่กำลังหาเน็ตไว้เล่นเน็ตไว้ใช้เนี่ย น้ำบอกเลยว่าอย่าพลาดโปรดีๆโปรนี้ โปรนี้นะคะเป็นโปรเน็ต สิบ จี บี มีอายุการใช้งาน ห้า วัน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันค่ะ อย่างแรกนะคะ ก่อนที่เราเนี่ยจะสามารถสมัครโปรอินเทอร์เน็ต สิบ จี บี ห้า วันได้ ท่านผู้ชมต้องมีแอปพลิเคชัน ดีแทค App แอปตัวนี้นะคะ ทุกคลิปเลยนะจะบอกให้ทุกคนไปดาวน์โหลดเนาะ ถ้าใครยังไม่ดาวน์โหลดให้ไปดาวน์โหลดนะคะ ใน Play Store ค่ะ ทีนี้พอเราดาวน์โหลดมาแล้วให้เรากดเข้าไปค่ะ หลังจากที่เรากดเข้ามาสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้ลงทะเบียนหรือว่าไม่ได้สมัครใช้งานแอปพลิเคชันตัวนี้ก็สามารถสมัครใช้งานได้ เพียงแค่เราใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราค่ะทุกคน จากนั้นนะคะพอเรากดเข้ามาแล้วให้ท่านผู้ชมเลื่อนขึ้นค่ะ เลื่อนขึ้น เลื่อน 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 มาดูที่คำว่าแพ็กเกจแนะนำเนี่ย แพ็ค แพ็กเกจแนะนำเนี่ยนะคะ ให้ทุกคนปัดไปซ้ายมือ ทีนี้ทุกคนก็จะเห็นแล้วค่ะ โปรเน็ตมหาศาลดูจนหมดแรง แปดสิบเก้า บาท ความเร็ว สิบ จี บี นะคะทุกคน แล้ว แล้วทีนี้เราก็กดคำว่าเลือก อ่า พอเรากดเข้ามาที่คำว่าเลือก เดี๋ยวเรามาอ่านรายละเอียดและก็เงื่อนไขกัน ในนี้เขาบอกว่าค่าบริการยังไม่รวมภาษี ถ้าหากรวมภาษีก็น่าจะ เก้าสิบห้า บาทเนี่ยนะคะ ยอดรวมภาษี เก้าสิบห้า บาท และเราสามารถใช้งานครบปริมาณที่กำหนด และก็ ความเร็วก็จะลดไหมทุกคน เดี๋ยวน้ำขออนุญาตอ่านก่อนนะ อ่า โอเค เน็ตแรงเต็มสปีด แล้วก็มีเงื่อนไขเขาบอกนะ ว่าไม่อนุญาตให้ใช้เชิงพาณิชย์ หรือว่าแชร์ฮอตสปอตรับไฟล์ที่มันใช้ความเร็วมากๆ เพราะนี่เขาให้มาแค่ สิบ จี บี ห้า วันค่ะ สำหรับใครที่ต้องการสมัครทุกคนก็กดคำว่าซื้อเลยได้เลยนะคะ ทุกคน ถ้าทุกคนมีเงินครบ สรุปสั้นๆง่ายๆสำหรับใครต้องการสมัครโปรอินเทอร์เน็ต สิบ จี บี แปดสิบเก้า บาท ห้า วัน ทุกคนสามารถกดซื้อเลยได้ด้านล่างเลยนะคะ ทีนี้ก็จะมีข้อความส่งมาค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ